Ice cream.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกรุ๊ปนะครับ ขั้นแรกครับ เราต้องรู้จักนิยาม และดูว่ามันต้องทำยังไงครับ ถึงจะเป็นกรุ๊ปครับ
กรุ๊ป หมายถึง เซต G กับการดำเนินการทวิภาค operation เขียนแทนด้วยคู่อันดับ G operation ที่มีสมบัติ 4 ข้อต่อไปนี้
1ครับ สมบัติปิดครับ สมบัติปิดคือสมาชิกที่อยู่ในเซต G ครับ เมื่อผ่านการ operation แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังอยู่ในเซต G เหมือนเดิมครับ ดังรูปต่อไปนี้ครับ
จากรูปจะเห็นได้ว่า A และ B เนี่ยเป็นสมาชิกของเซต G เมื่อนำมา operation แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังอยู่ในเซต G แสดงว่า A operation B คือสมบัติปิด
2ครับ สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มครับ กล่าวคือ A operation กับในวงเล็บ B operation C จะเท่ากับในวงเล็บ A operation กับ B operation กับ C สำหรับทุกๆจำนวน A B C เป็นสมาชิกของ G
ต่อไปเป็นสมบัติที่ 3 ครับ ก็คือสมบัติการมีเอกลักษณ์นะครับ กล่าวคือเมื่อ e อยู่ใน G นะครับ ซึ่ง e operation กับ a เนี่ยจะได้ a แล้วก็เท่ากับ a operation กับ e ด้วย แล้วก็เมื่อ a อยู่ใน G ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเรียก e เนี่ยว่าเป็นเอกลักษณ์ที่อยู่ใน G นะครับ กล่าวง่ายๆก็คือสมมุติมีสมาชิกตัวหนึ่งที่ operation กับสมาชิกอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วได้สมาชิกตัวมันเอง แสดงว่าสมาชิกที่ operation ด้วยนั้นน่ะเป็นเอกลักษณ์ครับ ต่อไปนะครับเป็นสมบัติที่ 4 ครับ สมบัติการมีตัวผกผันนะครับ กล่าวคือทุกๆ A ที่อยู่ใน G นะครับจะมี B ที่อยู่ใน G ด้วย ซึ่ง A operation กับ B เนี่ยจะได้ E E ของเราคือเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็เท่ากับ B operation กับ A ด้วยครับ ซึ่งเราจะเรียก B เนี่ยว่าตัวผกผันของ A นะครับ เขียนแทนด้วย A inverse ครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ4สมบัติ ถ้ามีทั้งหมด 4 สมบัติเนี่ยแสดงว่าเป็นกรุ๊ปครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
ตัวอย่างนะครับกำหนดให้จำนวนตรรกยะบวก และนิยาม operation บนเซตของจำนวนตรรกยะบวกดังนี้นะครับ A operation B เท่ากับ AB ส่วน 2 จงพิสูจน์ว่าจำนวนตรรกยะบวก operation เป็นกรุ๊ป การพิสูจน์ขั้นตอนที่ 1 นะครับ พิสูจน์ว่า operation นั้นมีสมบัติปิดนะครับ step ที่ 1 ครับ เนื่องจาก AB เป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวก ดังนั้น AB ส่วน 2 จะเป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวกด้วยนะครับ แต่ A operation B เท่ากับ AB ส่วน 2 เป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวก ดังนั้น operation มีสมบัติปิดบนจำนวนตรรกยะบวกครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ พิสูจน์เพื่อหาว่า operation นั้นมีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มบนจำนวนตรรกยะบวกนะครับ เนื่องจากในวงเล็บ A operation B operation กับ C เท่ากับ A คูณ B ส่วน 2 operation C เท่ากับ A คูณ B คูณ C ส่วน 4 และ A operation กับในวงเล็บ B operation C เท่ากับ A operation B คูณ C ส่วน 2 เท่ากับ A คูณ B คูณ C ส่วน 4 ในวงเล็บ A operation B operation กับ C เท่ากับ A operation ในวงเล็บ B operation C ดังนั้น operation มีสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มบนจำนวนตรรกยะบวกครับ
ขั้นตอนที่ 3 นะครับก็คือเราจะมาตรวจสอบว่ามีเอกลักษณ์หรือเปล่านะครับ มี 2 เป็นสมาชิกเอกลักษณ์นะครับ เนื่องจาก 2 operation A เท่ากับ A operation 2 เท่ากับ A นะครับสำหรับทุกสมาชิก A เป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวกครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเราจะมาตรวจสอบว่ามีตัวผกผันหรือไม่นะครับสำหรับทุกสมาชิก A เป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวกนะครับ จะมี 4 ส่วน A เป็นสมาชิกของจำนวนตรรกยะบวกนะครับ ซึ่ง A operation 4 ส่วน A เท่ากับ 4 ส่วน A operation A เท่ากับ 2 นะครับ ดังนั้นนะครับ A ยกกำลังลบ 1 เท่ากับ 4 ส่วน A เป็นตัวผกผันของ A ดังนั้นนะครับเราจะสรุปได้ว่าจำนวนตรรกยะบวกนะครับ operation เป็นกรุ๊ปครับ